ต้นจะบอกว่าเมื่อก่อนต้นจะบอกว่ามันก่อนเป็นงานเจอณเดชน์มา
โอ้ยไม่ได้นะเราเจอมานะ
อย่างเรา
มาก็เหรอ
เจอณเดชน์กับหมากเราก็ดับครับ
แต่เราก็ตาย เหมือนกับที่เรามีโหพี่ร้านที่เรามีเพลงให้แน่นอน
เพลงอะไร
เพลงเดิมที่พี่อยากร้องนะพี่
อยู่แล้วงั้นฟุกร้องกับพี่เลยดีกว่า
โอ้ยเสียงอะเพลงอะไรมาก
อยากให้ฟุกร้องด้วยนะ
ฮะ
เอาเอา
อ่า
เอา
อ๋อแป๊บนึงนะครับรอซีดีเลื่อนไหลแป๊บนึงเราจะได้อยู่ด้วยกันนาน
เอาหมอนเลยนะขอหมอนให้พี่ต้นเอาตรงนี้หน่อย
ๆขอหมอนที่ที่หลับไปแล้วหลังเวทีอย่างนี้เลยลมพัดเย็นสบายเหรอ
ฮะ
น้ำลายยืดด้วย
อะไรนะ
น้ำลายยืด
น้ำลาย
น้ำลายยืด
น้ำลายจะไม่ยืดเลย
อันนี้เรื่องจริงอะพูดถึงโครงการนี้นึงดีกว่าพี่
ใช่ครับ
เออเมื่อกี้อยากบอกว่าอยากเป็นสมาชิกเว็บไซต์ต้องทำไงบ้างครับ
เข้าไป ดับเบิลยู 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 นะครับ N เอ้ยยาง เอ็ม อี เอ
ดับเท้าของคุณตามากมากเลยนะแต่ตอนนี้พูดเหนื่อยมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมคุณไม่ได้เลยเรื่องนะรีบ
พี่ก็เกือบจะเหนื่อยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใส่เสื้อจัดติน
อันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นเป็นเสื้อของพี่ของพี่ต้นนะครับ เป็นเสื้อที่นำเข้า import มาเลยนะครับ เหมือนกับศิลปินคนนี้ที่ชื่อว่าจัสตินบีเบอร์
รู้จักจัสตินบ้าง
รู้จักไหมครับอันนี้เป็นเป็นเสื้อเลย เออแค่นี้เหรอแค่นี้พอแล้ว
อันนี้เพลงฝรั่งเราไม่ได้
เออหรือว่าเอาเพลงนี้
มากกว่า
ของบอลทีนี้
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงคุณ อ๋อเออแล้วอะไรนะ เดี๋ยวได้ยินเพลงไง
เออเอาเอา
เอาเอาเอามากกว่านั้นเลยเดี๋ยวช่วยกันร้องด้วยนะครับผมฝากพวกเขาเปลี่ยนเวอร์ชันให้แล้ว
แน่
มาก music
คือสไตล์คาเฟ่อีกอะ
เอ้ย ยังไงครับ
ไม่เป็นไรเฮ้ยหมากใจเย็นนะเด็ก
ต้นต้น
หมากเครียดมากเลยแบบไม่เคยเจอแบบแบบนี้อ่ะ ไม่ได้ทำอะไรมันเอาไหม